สวัสดีครับสวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การโปรโมททีมงานดีเจนะฮะสวัสดีท่านอยู่กับผม DJ-Cap ทีมงานลำเลยนะฮะรู้จักกันดีในนามของ DJ-Cap วงเหลืองมิวสิกนะครับ รับจำหน่ายรับทำแผ่นโปรโมทนะครับรับจำหน่ายแผ่น master ทุกชนิดเลยนะฮะ ทุกแนวทุกชนิดนะฮะทุกจังหวะนะฮะ นี่คือ DJ-Cap ทีมงานลำเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของทีมงานโคโยตี้เรดี้สุดเซ็กซี่นะครับหรือว่าในเรื่องราวของการทำแผ่นโปรโมทนะฮะราคาถูกนะครับ หรือว่าการจัดงานโชว์รับออกงานโชว์งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่งานพระงานโกนนะฮะ <laughs> เราไม่ไปสองงานนะฮะงานช่วยงานฟรีนะครับ เยี่ยมไป สวัสดีนี่คือการโปรโมททีมงานเลยนะครับเราจะให้ทุกท่านได้รู้จักกับสุดยอดพลังเสียงสุดยอดการรีมิกเพลงแบบใหม่ ที่ไม่มีซ้ำใครแน่นอนนะฮะ นี่คือเพลงเดินเบสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของ3ช่า130 BPM นะฮะ146 BPM 160 BPM นะครับ หรือว่าในเรื่องราวของฮิปฮอปปาร์ตี้แดนซ์ปาร์ตี้หรือว่าในเรื่องราวของ trance นะครับหรือว่าเฮาส์นะฮะ <laughs> เยอะ มีบางท่านสอบถามเข้ามานะฮะว่า DJ-Cap นี่เป็นคนที่ไหนนะฮะ DJ-Cap นี่เป็นคนทุกที่ฮะคนทุกที่ <laughs> แล้วบางท่านสงสัยนะฮะในวงการเครื่องเสียงบางท่านทำไมไม่ คุ้นหน้าคุ้นตากับ DJ-Cap เลยนะฮะ DJ-Cap นี่บังเอิญไม่ค่อยชอบเครื่องเสียงนะครับบังเอิญเป็นคนเป็นดีเจในเรื่องราวของรถบัสนะฮะ ถึงจะเป็นดีเจรถบัสแต่ในเรื่องราวของการรีมิกเพลงฝีมือนี่ไม่ต่ำกว่าผับแน่นอนนะฮะ เอาเปลี่ยนจังหวะครับเปลี่ยนจังหวะเลื่อนจังหวะคิดอีกสักนิดหนึ่งเด้อ เยอะ ช่วงนี้เอาใจรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่กันสักหน่อยเถอะ เยอะ ช่วงนี้ก็สุกกันไปสะบัดกันไปนะครับฟังกันไปนะครับนี่คือสุดยอดพลังเสียงนะฮะเบสไม่มีตกนะครับ
แหลมแหลมแหลมเลย
snare แน่นโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยนะฮะ
ไม่ได้แกล้งไม่ด่าไม่ได้บ้า
ครับท่านใดสนอกสนใจในเรื่องราวของแผ่นเพลงแบบนี้นะฮะหรือว่าการทำแผ่นโปรโมทนะฮะติดต่องานโชว์นะครับสามารถติดต่อได้ผม DJ-Cap ทีมงานแหลมเลยนะฮะ DJ-Cap โป่งเหลี่ยมมิวสิกนะครับนี่คือสุดยอดดีเจในยุคนี้นะฮะ
ก็หาว่าเบลอก็ไม่ทราบ
อาจจะไม่ดังแต่ฝีมือนี่ไม่ยอมใครนะฮะ
ใครสักคนยังนอนกันหน้ามาจิต
สนอกสนใจนะครับนี่คือทีมงานแหลมเลยนะครับ 081-558-5033 นะครับ
มัน
ไปทุกงานนะยกเว้นงานช่วยงานฟรีนะฮะ
มันเลยกลายเป็นเรื่องให้เธอจนเข้าใจ
เยี่ยมไป
ก็ไม่ใช่ว่าโง่หรอกก็ไม่ใช่ว่าเซ่อนะ
รอบนี้ใครร้องได้นี่แหกปากหน้าคอมกันซะหน่อยเถอะ
ก็ไม่ใช่ว่าตื้อหรอกก็ไม่ใช่ขี้นะคนซ้ำซ้อนแต่มันจริงใจบอกเลยว่ามันไม่มี เรื่องช้างลาลาเรื่องมามาแมว
วันนี้อาจจะพูดมากไปนิดนึงนะฮะนี่คือการโปรโมทนะครับโปรโมทที่พูดมากนิดนึงนะฮะ
เรื่องย่อๆก็พอจะรู้
ถ้าเป็นโปรโมทจริงๆโปรโมทรถโปรโมทร้านเนี่ยพูดไม่มากฮะแล้วแต่จะสั่งนะครับพูดมากพูดน้อยมุกขำมุกไม่ฮามุกเครียดนะฮะมีหมดฮะ
ทุกระดมเมื่อมีอารมณ์ไม่เปียก
แหลมแหลมแหลมเลยนายตามิ
เซอร์
ไอ้ที่ว่าที่บอกมันนั้นจริงแท้ใจ มันเลยกลายเป็นเรื่องให้เธอจงเข้าใจ
เอาแหกปากช่วยกันหน่อยเถอะนะ
ก็ไม่ใช่ว่าโง่หรอกก็ไม่ใช่ว่าเซ่อนะตายังมีต้องดูกันไปก็จำไปเลยคนดีก็ไม่ใช่ว่าตื้อหรอกก็ไม่ใช่ขี้นะคนซ้ำๆแต่มันจริงใจบอกเลยว่ามันยังมี
แล้วก็ฝากไว้หนึ่งในใจของท่านด้วยนะครับคิดถึงรถบัสนำเที่ยวครั้งใดคิดถึงทีมงานผาเมืองทรานสปอร์ตผาเมืองการท่องเที่ยวนะครับในย่านของเพชรบูรณ์หล่มสักนะครับนี่คือทีมงานรถบัสสุดโต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของรถบัส8ล้อ VIP รถบัสพัดลมนะฮะ6ล้อ VIP 10ล้อ VIP นะฮะหรือว่าจะเป็นในเรื่องราวของรถตู้ VIP นำเที่ยวนะฮะราคาเป็นกันเองนะฮะลองติดต่อสอบถามได้เลยกับผม DJ-Cap นะฮะกับ 0815585033 นะครับนี่คือ DJ สุดโต่งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการติดต่อการท่องเที่ยวติดต่อรถบัสนะฮะสามารถติดต่อได้เลยฮะกับผม DJ-Cap นะครับ เจอ
แหลมแหลมแหลมเลยนายตามิ
เอาเปลี่ยนจังหวะฮะจังหวะสุดท้ายแล้ว60เร็วที่สุดแล้วนะฮะ เยี่ย
ลอยลอยกระทง
เยอะไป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 
ลอยลอยกระทง แหลมแหลมแหลมเลยนายตามิ
ช่วงนี้ขอขอบคุณเหล้าดังสำหรับเมืองไทยนะฮะนี่คือ40 ดีกรีนะครับ <laughs> เยอะ
จำไม่เคยตั้งใจสักคนเมื่อลอยกระทงด้วยกัน ตรงริมน้ำใต้เงาพระจันทร์เธอกลับลืมคำสัญญา
ช่วงนี้เอาใจคนอกหักวันสงกรานต์กันสักหน่อยเด้อ
ที่วาเลนไทน์มา ล่วงเลยวันนี้สงกรานต์ผ่านมาตั้งใจจะมาลอยกระทงอย่าสาดน้ำใส่ใครช่วยเห็นใจกันบ้างขอให้ช่วยทางคนกำลังลอยกระทงอย่าให้เทียนเปียกน้ำเดี๋ยวคนจึงไม่ส่งผมจะลอยกระทงในวันสงกรานต์
เยี่ยวไปเยี่ยวไป
ช่วยเห็นใจกันบ้าง
นี่คือสุดยอดทีมงานดีเจนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของแผ่นโปรโมทนะฮะแผ่น master นะฮะสำหรับแผ่น master ของเราเนี่ยแผ่นละ100แผ่นละ100สำหรับแผ่นโปรโมทนี่ถูกขนาดไหนโทรมาสอบถามก็ได้ 081-558-5033 นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของงานโชว์งานทำแผ่นโปรโมทอัดสปอร์ตนะครับหรือว่าในเรื่องราวของ การทำแผ่น master นะครับหรือว่าแนวเพลงทุกชนิดเลยนะฮะ แนวเฮาส์แนวผับฮิปฮอปสามช่า shadow นะฮะหรือว่าจะ dance แบบนี้นะฮะ มีทุกแนวฮะสอบถามกันได้เลยนะครับกับผม DJ-Capนะฮะ
ลอยกระทงในวันสงกรานต์อย่าสาดน้ำใส่ใครช่วยเห็นใจกันบ้างขอให้ช่วยทางคนกำลังลอยกระทงอย่าให้เทียนเปียกน้ำเดี๋ยวคนจึงไม่ส่งผมจะลอยกระทงในวันสงกรานต์ ไปลอยไปลอยกระทงลอยลอยกระทงขอลอยส่งความสุขไปขอพรจงเป็นสุขใจ ลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทง
สำหรับวันนี้ทีมงานเลยเรามีสมาชิกมากมายนะฮะแต่ช่วงนี้ดีเจครับขอฉายเดี่ยวสักนิดนึงเด้อ เนื่องจากช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานนะไม่มีเงินซื้อเหล้ากินเลยนะฮะ <laughs> เย้
ช่วยเห็นใจกันบ้างขอให้ช่วยทางคนกำลังลอย
ส่งท้ายรอบนี้เอาเป็นว่าฝากไว้หนึ่งในใจของท่านก็เลยก็แล้วกันนะฮะ 081-558-5033 นะฮะมีอะไรโทรมาสอบถามกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
ช่วยทางคนกำลังลอยกระทงอย่าให้เทียนเปียกน้ำเดี๋ยวคนจึงไม่ส่งผมจะลอยกระทงในวันสงกรานต์คนเดียว